จดหมายเหตุกรุงศรี ได้ออกนอกบ้าน Flea at Last คือนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานจัดแสดงเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพที่ทรงบันทึกไว้ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากทรงคุณค่าทางศิลปะและการถ่ายภาพแล้วยังสะท้อนมุมมองที่ทรงสนพระราชหฤทัยและให้ข้อคิดเตือนใจผ่านภาพถ่ายของพระองค์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือกรุงศรี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย